มันนี่มาสูบน้ำ ออกจาก ที่บ่อ จะเอารถ แมคโครลงไปตี จะเอาแมคโครไปตีหรือเอารถไถลงไปลุยก็ยังบ่รู้เลยที่สูบน้ำออก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าแมคโครเพิ่นสิออกมาบ่ ถ้าแมคโครบ่ออกมาก็จะได้สูบเลย ที่ก็เชิดแชร์ครับโอ้แต่ละบ่อนี่ บ่อนี้ก็เฟื่อหลาย นี่ก็เฟื่อหลาย เดี๋ยวเอาจังใด อันนี้ แมคโครสิมาบ่แมคโครนี่ ก็ดันยาวไปพุ่น แมคโครเก่าพุ่นก็ได้ แมคโครเก่า ตรงนี้ตื้น ขุดไปนี่ เอาตรงไหนดีอะ ระหว่างสองหลุมเนี่ยที่นี้ ไอหลุมนี้ขุดไว้ลึกกันเลย
เอาวางแผนจะเอาไง
หลุมนี้ขุดไว้ลึกไหมนี่ หลุมนี้ขุดหลุมนี้ลึกไหมหลุมนี้ ถ้าหลุมนี้กับสีทะแยงทะแยงหน่อย
อะไรเนี่ย เอาลงหลุมนี้เหรอ
หลุมนี้ลึกไหมอ่ะ
ลึกดิ
แต่หลุมนี้
ลึกพอกับนี้แหละ ก็ได้เนี่ยนะลงเนี่ยแหละเนาะ
แล้วเอารถแมคโครออกมาเปล่าอ่ะ ดินมันไหลอยู่สิ
ทำไมเนี่ย
เอารถแมคโครออกมานี่เปล่า
ทำไมอ่ะ
เปล่าดินมันไหล
อ๋อก็ไม่เนี่ยจอดตรงนี้ไงเนี่ยก็เนี่ย
เปล่าท่อจอดตรงนี้แมคโครไปนู่น แมคโครไม่เอาออกมาแล้ว
ไม่ออกสิจะจะไปตักมุมนู้นไง
อ๋อ
มาเกลี่ยให้มันลึกว่าถ้ามันไม่แห้งเดี๋ยวถ้ามันเหลือเยอะจะไม่ก็ไปต่อนู้นต่อจุดนึง
เออ ขอดตรงนี้อ๋อเปล่าเปล่างั้นเอาหลุมนี้งั้น
เติมมันก่อนไหมน้ำมันอยู่รถไถ
เอาน้ำมันเดี๋ยวตั้ง
หรือเดี๋ยวเอามาลงตรงนี้ก็ได้เนาะ
น้ำมันเอามาลงเนี่ยมันตั้งถังเลย
เดี๋ยวจะเอารถไถเข้ามานี่แหละ
น้ำมันต้องตั้งถัง
เข้ามาเลย
อืม โอเคโอเค
แต่ถ้าลงลงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยอย่าไม่ถึงไหม มันยากเนาะตรงนู้นดีกว่าเนาะตรงนี้แห้งกว่า
ตรงเอาตรงนู้นแห้งกว่า
เออเข้าไปนู่นละไป
ที่
เดี๋ยวเอารถไถเข้าไปนู่นแหละ
รถไถก็จอดตรงนี้เดี๋ยวถ้าเอาท่อลงละ
ฮะ
รถไถก็จอดตรงนี้รถไถจะเอาไปไหมอ่ะเดี๋ยวรถไถถอยนี่
รถไถผมออกนู้นได้ไม่เป็นไร
จะเอารถไถเข้ามาก่อนหรือจะเอารถไถออกทีหลัง
รถไถน่ะผมออกทางนู้นได้
จะเอาออกมาก่อนหรือจะเอานั่นถ้าไงถ้าผมเอาเข้าท่อเข้าต้องถอยหลังเอานะทีนี้ เอาไงอ่ะแค่รถไถไม่ต้องไม่ได้ใช้ไม่ใช่เลย หรือจะเอาลงลุยหรือเปล่าล่ะ
ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้กระแทกอะไร
โอ้ยสารพัด
เรื่องมันกระแทกกระทุ้งเหรอเวลานั้นเนาะ
คือเวลากระทุ้งบ้างตามต้นไม้บ้างอะไรบ้างมันก็เยินขึ้นหมด
เออแอนขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไถข้ามไปฝั่งนู้นก่อน
อ้าวอ้าว
ผมกลับทางนู้นได้รถไถ
เออเอาโอเค รถไถข้ามก่อนก็ได้ ได้เดินหน้าไปนู่น โอเค นะ อ่า โอเคโอเค เอา ไถลุยก่อน ลุดเลนก่อน ไปแล้วรถไถ นี่ท่อก็ต้องตามไป นี่ท่อตาม โอเคเดี๋ยว อยู่ โครงการระยะยาวปลูกต้นตาลขายพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม ปลูกต้นตาล นี่ลูกตาลลูกตาล นี่ลูกตาลสุกเลยพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ ตาลสุก เฮ็ดขนมกินได้เฮ็ดหยังอันนี้หักเน่าแล้ว มันบ่มีหน่วย สุกใหม่ๆ เจ้าของบ้านเขามาเก็บไป หาบ่มี จนหน่วยสุกมาเน่าแล้ว อันนี้ก็เป็นกองเลย อันนี้ นี่ก็เป็นตาลสุก นี่สิ เนี่ยตาลสุกพ่อแม่พี่น้องเลย สองหน่วยสามหน่วย สุกแล้วอันนี้ ลูกตาล ของหายากของโบราณลูกตาลนี่ก็ต้นตาล ต้นมันคุณตาลขาย สูงริ้วเลย มีตาลมีลูกตาล หล่นเจ้าของเขาเก็บมาไว้นี่ เก็บมากองไว้มั้งพา เก็บมากองไว้นั่นเลย รู้สึกว่ามันเน่าแล้วถ้าบ่เน่าเสียวจักหน่วยหนึ่ง เฮ็ดขนม ลูกตาลรู้สึกอร่อย ต้นตาล พี่น้องเอ้ยปลูกไว้ตั้งแต่ ไหน พอดีมาสูบน้ำ ก็เลยเดินลงมาเซาห่ม เห็นก็ สวยงาม น่าทึ่งสวยงามดี ก็เลยนะโอ้น้ำมองนี่เฮ็ดนาได้ น้ำล้น น้ำล้นหลายแท้ โอ้ดอกกระดุมออกเหลืองเลยเว้ย ปลูกดอกกระดุมไว้คาหญ้า โอ้ น้ำล้นทั้งที น้ำห่วยออก พอสูบอยู่พุ่น รีวิวต้นตาล โอ้น้ำข้ามมาได้ ไปมาทางนี้ ได้อยู่ เออ ตอนนี้เขามาเฮ็ดที่เขาใหม่ น้ำสูบฮู้ฮู้ ธุรกิจบ้านนอก สูบน้ำ สูบน้ำทั่วไป โอ้ มีน้ำไหลในคลอง วางตรงลงนี่ บ้านลุงมีบัว น้ำวู้วู้ที่ โอ้ การปลูกต้นตาล แมคโคร ปลูกต้นตาลขาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นตาล หาเบิ่งยากแล้วแถวบ้านเขานี่นี่เขาปลูกกันเป็นแถวไว้ปลูกบ้านไปบ้านมันอันนี้เขาปลูก ปลูกเป็นแถวอยู่ ปลูกยางนาปลูกกล้วย ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เป็นที่ว่างเปล่า เสียภาษีแพงอีกต้องเฮ็ด นี่ก็เฟื่อขึ้นเต็มเลยแต่ก่อนนี่เฟื่อไถได้อย่างดีแล้ว เจ้าของไม่ได้มาเฮ็ด อยู่ นานกันนะ ไปมาๆก็เลยเฟื่อขึ้นเต็ม ปลาคือเหมือนมีสักโตงปลา ปลาสลิดว่าปลาเจ้าของว่าปลาสลิดแยะ ยังไม่เห็นมีเลยว่าที่ให้มาจับ น้ำก็รู้สึกว่าแห้งลงหลายเติบแล้ว ตัวมีปลาสลิด คือไม่เห็นมีแลนเลย ปลูกยางนาปลูกต้นตาล โอ้ตาลจะหน่วยแย่ครับเว้ย ตาลหน่วยอ่อนเนาะอยากกิน รู้สึกว่าจะอร่อยนะ ว้าว มีหางต่อน้ำ โอ้เพิ่งเห็นได้นี่ ว่าแล้วว่ามันบินโตมบินว่อนว่อนอยู่ เบิ่งเบิ่งหางต่อ โอ้อยู่ต้นตาลนี่เอง เออ ว่าแล้วมันบินอยู่ทางนี้ กินนี่ ก็เลย พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเอ้ย โอ้เป็นหางต่อ เออหางต่อเด้อ แม่พี่น้อง หางต่อ ไปสะเดาเลยพอดีเลยนี่ น้องเอ้ย หาง ใหญ่อยู่ กำลังที่สร้าง โอ้ ว่าหาไปหามาเห็นแล้ว หางต่อที่ละ แม่พี่น้องหางใหญ่อยู่ หางต่อเด้อหางต่อเนี่ย ปลายสะเดาอ่ะ มีหางต่อนำ ว่าแล้วหาไปหามาเจอ มาเบิ่งทอเห็นบินอยู่ ก็เลยมีเบิ่ง แงนตามโตไปแท้ๆมันอยู่ห่างอยู่ในต้นตาลพุ่น ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อสร้างคลิปใหม่ๆขอบคุณครับสวัสดีครับ